เลย
เข้าใจเข้าใจเนาะผู้บ่ดีบ่
กำลังม้างแบบออกพี่น้องเลย
มาแล้วว่าเขามีไปตรวจเมื่อวาน
เป็นหยัง
จังว่าไม่เห็น แม่มันมาหาพบเพิ่งพบ
เห็นรถแล่นออกไปบ่
ตอนแรกเห็นไหม
เห็น
ตอนเขาเลิก
เป็นยังไงเด้ทางนี้เนาะแข็งหมดแล้วบ่ที่เป็นเทเมื่อวานนี่ อืมแข็งนะพี่น้อง น่าสิเคาะได้แล้ว ทาง ช่างเพิ่นก็มาแล้ว สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
อ่าสบายดี
น้อย
อีตานี่ละหมักสุกแต่ร้านนี่ตา
เนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้สแตลก็โหดพักแต่เช้าโอ้โห สบายดีเด้อสแตลเด้อ อืม ยาวไว้ดีเนาะ
สบายดี
ยังไม่ได้อาบน้ำ
ยัง
<laughs> เบิ่งสภาพแล้วก็แล้วพี่น้อง
อาบน้ำน้ำบ่ได้เบิดสิบ่
<laughs> เนาะ อาบยังไงก็ได้เนาะ เออผักก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปป่าเอา เอาพอมันอุ่นๆอยู่
ตัวนี้ผักหอมบ่ตัวนี้สเตล
หอม
ผักหอมบ่ เออขึ้นงามเนาะ
ยัดแต่ไก่และชานพากระตาดอ้อมเออ
เนาะ ไก่ได้สิมาฉะนี่
ซื้อเอาแง่เงินจักจักอันจักเครื่องไม้ไม้รวมไม้ไม้หนึ่งพอดีเลยนี่
เออ เนาะ
แต่ก็ตาหนางตาหนางจะแพงโพดเนาะ
ตะนางยางไง โอ้ไก่น้อยรอดเขาได้คือเก่า
ได้บ่
แห้งรอด
เอานะ
<laughs> เนาะ ดินโพนก็มีประโยชน์เด้อเด้เนาะสเตลเนาะดีกว่าบ่ก้นออกมานี่ ได้ต้นพริกเด้อ <laughs> งามได้ปลูกใส่ดินโพนสเตล โอ้ทางช้างเพิ่นก็หวดน้ำนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเคาะออก สิเอาแป้นออกได้บัดนี้เนาะ
แกะได้แกะแบบ
แกะแกะแบบได้บัดนี้
มันยังทางน้ำมักพริกบ่
หมักพริก
พริก
เลย เราตื่นมาฮดแต่เช้าๆโอ้โห
พริกนี่คันเฮาคั่วได้ กบไปกบพอดีพอดีคั่วได้ เป็น ปลูกอยู่หน้าก็บ่ได้หลายเด้นี่เช้าเช้าสามสิบซื้อนี่
เลย เจ้าอยู่หน้าช้าสามสิบอยู่หน้าบ่มีจักต้นเลย <laughs>
ทุบเตาเลย
ทุบเตา
เออเตาตัวเก่าหาทุบแล้วปลูกพริกใช้บัด
อ๋อเลย โอ้ได้รถงามมาดีนะเฮ้ย ขี่เบิดมือเนาะได้รถงามนี่ <laughs>
หมดมือ
ดีกว่าโอ้
ใครก็โอ้มเนาะ
อืม โอ้หมอเจ็บแอว
ดีได้ดี ดีวะ
มันบ่ได้ถูกได้นี่หลายไปได้นี่
<laughs> ดีกว่า โอ้แพงเติบเลยนี่
เหมือนเป็นพันสองพันมันบ่เนี่ย
ประมาณนั้นพุ่นแหละ
ตัวแดงตัวน้อยสี่แสนแล้ว
อ่า
โอ้ตัวน้อยนั่นบัด เฮาได้ก้มโย่นะตัวนี้บัดจับโย่ไปเลย มันสามารถเดี่ยวได้ทั้งหน้าได้บ่นี่อ๋อเดี่ยวได้ข้างหน้าได้เนาะจับอยู่พี่เดี่ยวอยู่
ข้างหลังก็เลี้ยวได้บ่
ได้
เออ
เอาเดี่ยวเดี่ยวทั้งนี้ผู้อยู่ข้างหน้าผู้จำแบบพวงมาลัยรถใหญ่ได้นะ
เออ เออ
<laughs> เนาะ คักกันเลย เพิ่นก็เฮ็ดออกมาคักกันเลยนะพี่น้องเอ้ย
เป็น ใช้ใช้ก็ว่าใช้คูณมิน อ่าเอาเว้าน้ำเพิ่น ไรนี่เจ้าว่าไรนี่อ่ะซึ่งกันซุ่มเจ้าเป็นผู้เว้าเอง เพิ่นผู้จะจ้างกับบุญสองสามแสนนี่แหละเนาะ โอ้โห สองแสนอยู่ เว้ากับซุ่มเจ้าเว้าเองเป็นยังว่า
สิเอาลิ้นเข่าบ่ อืม เจ้าก็ลองประเมินราคาเบิ่ง
เออประเมินเอง
เออ
หากเรื่องว่าเรื่อง เรื่องเรื่องเงินคำนี่แล้วผู้ใด
เออแล้วพุ่นละ
เออเขาว่าอยากเบิกแต่ละมื้อแต่นั้นบ่ได้เด้ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นของอันนั้นนี่
เออ
มันเป็นของบุคคลของ ทีมงานเพิ่น
แม่นบ่แม่นของบุคคลเด้ทางทีมงานเพิ่นเข้ามาช่วย
บ่ได้ เออ ของทีมงานเลยมันเบิกบ่ได้แบบนั้น
เออ
แล้วเขาจะจ่าย
แล้วเวียกพุ่นละ ทางจ่าย
โอ้เขาเอ็ดได้นี่รถไทยประมาณสองสามคันนี่เขาลุยแล้วนะ
แม่น ได้รถไถเจ็ดสามสี่คันนี่ก็ประมาณสองมื้อก็เต็ม
สองมือสามมือ
พี่น้องเอ้ย นี่เสียได้นี่เอาแม่นี่
เกี่ยวมาได้ไง
ออกจากในข่าวรถแล้ว
แกะออกเลยนี่นี่
ห้องห้องได้เท่าไรสิเอาก็ว่ากันเนาะ
ก็แต่ทางนี้ได้มันหนักๆเนี่ย
แม่น
นั่นก็บ่นั่นเนาะ
เนี่ย มือต้องมาข่าวข่าวอยู่นะ เฮ้ยมันเรียกอะไร
หาหาหมู่มาประเมินราคารถ
มาใช้มือ เขาใช้เจ้าพ่อเขาชอบเขาชอบเขาชอบคน อ่าน่าจะใครพัน
ยังบ่ทันได้เอาว่าเจ้าเกี่ยวเขานะ
ว่าใช้คำว่ามึงเกี่ยวบนมือกับมือนี่ก็มือชาวมือเช่าแล้วก็ยัง
เลย
งานหนึ่งสองงานนี้นะ
เออได้ต่อก็ขึ้นตัดอันนี้นี่แล้วได้นี่
มันบ่เปลืองบ่ได้ดอกโคนทำกระโตโตนี่โลด
มัน มันบ่ทานบนใดตอกบ่ได้ตอกหาหาลอยตายกูว่า
ตอกห้าร้อยโหนาข่อยเบิดสามพัน
ตายว่า แต่ก็เอาแต่ก็เอาเอาตัวช่องชาวบ้าน
<laughs> ชื่อห้าร้อยเคยมันสิพอ ขนาดคือว่าปีนี้บ่ได้เบิดฮอดสามปีนี้เพราะว่ามัด
แต่แต่ว่าแต่ว่าที่
โค่นใหญ่ เลย
แต่ว่าที่จะตอกว่าใจก็ว่า
มัดโค่นใหญ่ใหญ่
ไอ้ก็ว่าจะตอกแล้วจะแปลแล้วก็จะให้เกี้ยว บอกให้นี้นะ
เลย
ก็สู้ก้อนมือนี่ก็จะพักมัดหมื่น
อืม
มัดหมื่นแล้วก็เกี่ยววันนี้หมื่นมัดเลย
เลย
ก็มาชอบให้อ่ะที่ว่าไหน คอมันลงแล้วเข้านี่
มันก่อยไว้เลยติ
ก็ว่าก็แต่ว่าทุกคนแต่ว่ายังน้ำมากมันซื้อไปรถมันไปหมดนะ
<laughs> อันนั้นแล้วมันก่อย
มันก็ล้มโอ้ยว่าพันซอกยังก็ไม่ว่าเนี่ย
อันใบมันร่นแล้วเขาเอิ้นมันก่อยแล้วเขา
แล้วมันกรอบเลยเด้
โอ้พอช่างเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเลย
ตาย
จะมันกรอบ
ไม่เอาน้อง บอกก็เป็นน้ำตอนก็คิดว่ามันที่ยังยังบอกแค่เป็นชามือชีวิตเรื่อง
เลย
บอกว่าพัด
หน้าหน้าธงนี่บ่
อันนี้ก็แล้ว
อ๋อได้เฮ็ดหลายธงโพด
ใช่เดียวแล้วก็
อ้าว แค่ว่าเฮ็ดกับเขาวนั่นใช่
ไป
เฮ็ดกับเขาวลุงปอน
เขาก็หน้าเขาก็หน้าเขา
อืม
เขาดำหน้าเขาก็ไปชนไม่ไปเขาเลย
เนาะ โอ้
ไอ้เขาดำชอยหน้าเขายาวหน้าเขาเฮ็ดเฮ็ดมันก็ยาวหน้าเขา
เฮ็ดบนเดียวซื่อได้สิ
ก็ไปเดียวก่อน
อ๋อเจ้าเฮ็ดแต่หม่องเดียว
ใครด้วยไว้ไว้ยาวนั่นกว่านั้นนายกไปชนเจ้าด้วย
เนาะ <laughs>
ก็แห้งเลย
กินแต่บนเดียวนี่พอได้
เอ้า
แต่แต่บ่อนเดียวก็ยังสิบ่รอดได้ติ
โอ้รอได้แล้วเขาเอาคนมา
อันนั้นเฮ็ดละไอ้หน้าหลายโพด
บ่ได้ก็ บอกให้ไปแล้ว เดี๋ยวก็เรื่องกินขายนั่นเนาะ ถ้าบดเวิร์ด
อืม
rồi coi cái bục mà đi rồi
อืม
rồi rô bó
เริ่มมากแล้วพี่น้องเอ้ย
rồiไปโรบ่
เนย
เราก็ตกลงสองบ่อน
ต้อง เฮือนเขาพอเตี้ยบ่มีบ่ตอกคือว่าขายว่า
บ่เลยละ
เบิดเลย เออ
สบายดีเด้อทางผู้ช่างเลย
ว่าไงเขาป้อน มันเนี่ยมัด
มาแต่เช้าเลยเนาะ
คือไงว่าเกี่ยวน้ำปลาน้อยนึงไปเอาหาตอก
มันคือว่าสีแดดๆเป็นสีบ่อยๆ
มีแดดได้มั้ยนี่แดด
ไปหาตอก
มีแดดเลย
แม่น
เงินเมฆมันคือว่าสิลม ลมบ่เด้งหรือว่าฝนบ่นี่
คือจิเบิดเลยแหละเนาะผล
จังหวะ
ก็บ่เชื่อใจบ่แล้วว่ายังไม่พูดใจเลย
ว่าบ่ได้นะมันขึ้นถึงม่านมาแล้วนะฝนนี่
เนาะ อืม โอ้ย <laughs>
รักสำใดบ่ไรเอ้ยข้าวลืมฮอดทง
ลืมมาทง
ทงเครื่อง เกี่ยวห้องน้ำมันวันกับบริสุทธิ์แล่น
<laughs> เลย
คิดว่าเขาห้องยังวะ
เขาบ่ได้ยิน เขาบ่
ว่าว่ะ
เขาบ่ได้ยินเลย
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาเมียมาส่ง
บ่ฮู้แล้วเฮ็ดเวียกแล้วตัวนี้ก่อนจังสิแล่นไปเอา
โอ้
ที่เครื่องยาโศกยาสูบที่
เลย
อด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 ก่อนจ้ะ
อดเอากันอดเอากัน
โยโบดก็จะเป็นแล้วเนาะมากระเทินเลยเนาะ
จำเป็นแล้ว <laughs>
เรื่องอดยาอดบ่ได้เด้อันนี้เลย
ธรรมดาอยู่
บ่
คืนนี่ไปไอ้นัท พาเพิ่นไปกินทาน อันนั้นพอเฒ่าโรงงานที่บ้าน
โอ
เรานอน้เด้ ของแนวลูกเขาบ่ได้มีคนคนไหนเด้
ไผน็อต
เออ
เอาอะไร
มื้อนี้ส่งสการมื้อนี้
เอาคือชงไวแท้
ฮะ
คือไวแท้
โอ้เราก็บ่มีหยัง
โอ
ไป้น้องเด้มาแต่เซบังไฟ
เลยเลย
โอ้ คนเฮานี่ดวงของคนเฮานี่มัน
<laughs> มันไม่เป็นเลยกะ เป็นกันบ่ได้เลยเฮ็ดจังได๋นะ
ช่างก็มาสองคนแล้วพี่น้องเอ้ย
ดินดอนตอนหยามีแต่คงลุงโนเป็นลุงหักเราเด้ตะกี้
ลูกแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เราก็ จนผูกแขนเอาควายเทิกบักใหญ่
อืม
แขนเอาหัวนอด
หรือว่าว่าจังนึงมัน เป็นอะไร
พ่อเขายังอยู่นู่น ยังตัวนี้ที่ตัวนี้ไว้เลย
ยังวะของบอกไหม
ว่าเขาเขาแกะตัวนี้แล้วเลย
คือว่าบอก
เขาตะไคร้
แกะตัวนี้แล้วก็เทตัวเจาะ
เออเทตัวนี้แล้วแล้วก็มีแตะมั่งก็ไปเฮ็ดตัวนั้นต่ออย่ามาแดด
เทตัวนี้บ่ เลย
ตัวมั่งใช่ดิ
อืม
ตัวทอดสิประกอบนี่แหละ ไอ้จะปะอันบ่ได้ปะโทรศัพท์
<laughs>
บ่แห้งเลยนั่น พอได้โมงโมงพอได้เจ็ดโมงสิบแปดนาทีเลย
เลย ทั้งเขาบ่าวดีเขาหาว่าเมื่อคืนนี่
เออไป
เลย
ไปหาคืนนี้
เลย
เขาคนเทือนหรือบ่
เขาเทือนไปเลยนั่ง ประมาณจะเข้าสามสิบนาทีพุ่นเลย
เลย
หนังนะ
ช่วงหน้าห้อง ตัวเองขึ้นขึ้นห้องการนอดแหละ เลิกงานแล้วไปห้องการด้วยอะไรตกใจเลยถึงมันดี
คนที่
กูมีเรื่องยังเด้ขึ้นในใจ ไปแบบยืนเอ็มร้อยให้ดีใจเลยจักน้อยบาทนี้
มีแห้งเนี่ยติ
เออได้ ยืนเอ็มร้อยคือสิบ่คือสิบ่มีเรื่องดอก จะได้
อ๋อรถ บล็อกมาแต่เช้าเลยพี่น้องเลยพวก
เพิ่นยังให้อันจะเป็น
มา
หัวหน้าหน่วยงานเด้ในโรงงาน
ส่งในโรงเรียนได้นี่เนาะอืมพวกพี่น้องเลย สามพันก้อนวัดว่าวเตียงว่ะ
โรงเรียนน่ะเด้
แมน
ครับคนก่อน
มา เที่ยวละห้าร้อย นี่นะ
อ่าหกเที่ยวเนาะ นี่นแหละวะ
แม่นบ่
เออผมหาสามสิบ
แม่น
เฮ้ย คนตีเฮาอยู่เส้นเนาะเฮ้ย
นี่ต้องขู่กันแล้วเจ๊ผมเห็นหมด มันคน โอ้คนตัวสู้ได้มั้งนอดแต่อันมันยังอันนั้นเลย
อยากมันก็เบาไปเบาไปแล้วจะสบายไป นักตัวนี้แหละนักกอยปูนปวดปวดโต
เจ้าเจ้าว่าบอกไอ้ คนมาเบิ่งอันเอาเอาดินเขา
เขามาเบิ่งบ่
แม่น
คนไหนนะ
บักบักบนหัวเด้นะนี่
โอ้
หลายไปเลยสามแสนเต็มว่ะ
บ่เราวันไหนเรา
โอ้บ่ว่าเราเอาเอาชุดเจ้าเป็นผู้ประเมินเองไปว่า
เออ
ชุดเจ้าสิ
ก็ได้
บ่แม่นนั่นพอตะวันนั่นบ่
แม่น บ่แม่นบ่แม่น
แม่น
จักผู้ใด
หักจังไรจังไรยันยันทีมงานเขา
วัดห้วย อันน่ะค่อย
คนโตดำๆชูงๆเนี่ยน่ะ
ลูกลุงคำนี่
โอ้ก็มื้อนี้เฮาสร้างน้ำของเขาอัน บ้านอันเฮาเข้าไปสุขศาลาเมื่อคืนนี้ก็เฮาไปบอกว่าพี่น้องนั่นแหละเฮาบอกว่าไปเมามึงเด้อผมเห็นว่าเขาว่า
เลย
เป็นนั่น เออเขานั่น
มีแต่ว่าให้ทั้งเขาเอาเพิ่นตีราคาเองเนาะ
เออตีราคาเอง เท่าใดก็ทำนี่เท่าใดเบิดเท่าใดแล้วก็มาทมแล้วแล้วแล้วมื้อนี้
ทาง ทางเพิ่น จ้างได้เพิ่นก็จ้างอ่า
เออ
สมมาพาควรเพิ่นก็จ้าง
อันเฮ็ดที่นี่เบิดมือนี่ก็แล้วแล้วห้องนี่มื้อนี้
เลย
คันว่าเพิ่นเฮ็ดนะคือเฮาเฮ็ดแม่นแล้วว่าเฮ้ยแบะ
คันเฮ็ด
คันว่าเฮาเฮ็ดว่าคันหมู่สิจักแล้วคันเฮานะเฮ็ดแหละโอ้ คันมันแล้วนะบ่ได้ถอยเด้แบบปานพากันแล้วคน
พอ
เออคันลุงคำให้ดินแถวข้างด้อนแดนเขา รถเขา
โอ้ยเราให้อยู่แล้วนี่
บุกมาแถวนี้มันใกล้
เดี๋ยวนี้ อ่า เราบอกที่หรอกพ่อเฒ่าอันนี้นะ
แม่น กันขุดได้ที่คือหมู่เว้าแล้วอันนั้นนะเฮาขุดตัวต่ำๆก่อนขุดพอลงรถได้ชิ้นเนินๆแปลงมาแปลงมามันเป็นผักบัดนี้
นะ
เอาเป็นผักไปเลยรถบาดนี้ถอยคนขี่รถไถเหยียบใส่ถอยเข่าถอยเข่าแล้วคราวเดียวมันขุดอยู่บนเก่าเลยบ่ได้ขุดบนเก่านี่มันช้า
เลย แม่น เลย
มันช้าจะก่อนไปขุด ที่ก่อนก็เคยไปเมาอยู่แต่กี้โอ้ยันอยู่ที่ก่อน โอ้ยเจ้าละหาเพียง
เห็นนะบ่
ที่ที่เบาไรเอ้ยอืม
มีแต่เครื่องมืออยู่พี่เพิ่นเนาะ
อืม อืมเอาอยู่หันก็มีแมทมีเครื่องครบได้อยู่นะหันคอยแมทคอยช่องทำมัน
นะ เลย
บ่สต็อกไว้บ่ได้ ตัวนี้หูหูหลุมเฮาพุ้นไว้ สุดสุดสุดโดนพุ้นไว้แกะช่องอันนี้ก่อน นี่ซ้ำนี่กำลังหาวแล้วนี่ เมาเลยสองคน จับอีกตะกี้เลย จำบังไพ่เลย
เนี่ยคันคือคันคือใจเฮานี่กะ
ว่าแล้วปล่อยมันเคย
มันก็ห้าวอยู่เนาะ ใจเข้าวัด <laughs> เว้าบ่ได้อีก หยิบเบิกเงินไปก่อน
โอ้เงิน
แล้วแล้วจ้อยนะ
บ่ได้แล้วค่อย
บ่ได้นะ
ค่อยเว้าเลยนี่
แม่น
อยากเบิ่งเงินบ่ได้เด้มันเป็นของ ของบุคคลของ
ทุกฝ่ายก็ยังบ่ได้เว้านั่นแหละทำบ่แล้ว
ของทีมงาน
เบิกก็ให้เบิกน้ำชาวจ้อยนี่แหละเจ้าให้บ่ชาวจ้อย
ก็เบิ่งก่อน
บ่เขาสิมาเอาดินเขานี่
อ๋อ
แล้วเจ้าสิให้เบิกล่วงหน้าบ่
บ่แล้ว
ได้ได้เป็นเที่ยวได้เป็นเที่ยวเขาอยู่เนาะ ได้เป็นเที่ยวเขาเยอะเบื้องหน้าก็ได้
คันจะให้ไปก่อนนะเจ้าเตรียมเอาดินเขาเองโลด
กลางคืนเจ้าจะสินอนนึงเนาะ
อย่างคืนเจ้าบ่นอนเอาล้อยู่โลด
เอาลอกเข็นน่ะ
ล้อเข็นอยู่เขาอยู่เขาโลดเจ้า โอเคไป ฮึ
ผู้เข้าใจก็เข้าใจอยู่เห็นก็บ่เถียง
โอ้ย
เลย
ดอก
เข้าใจเข้าใจเนาะผู้บ่ดีดอก
กำลังมั่งแบบออกพี่น้องเลย
มาแล้วว่าเขาลีนะไปกวดเมื่อวาน
เป็นหยัง
จังว่าไม่ได้เห็น แม่มันมาหาพบเพิ่งพบ
เห็นรถแล่นออกไปบ่
ตอนแรกนะ
เห็น
ตอนเขาเลิก
เอาบัดเฮาเทใส่กับไม้มันคือบ่ติดกับไม้ใช่นี่บ่
เขาบ่ติดแล้วบ่
โอ้บ่ติดแล้วไม่เฮากันนั้นไว้เบิดเรียบร้อยแล้วล้างน้ำแล้ว
อ๋อคัน
ถ้าบ่ล้างน้ำก็
คันบ่ล้างน้ำนี่ติดบ่
อยากติดแน่มันเถิงส่วนหลายไม่งิ้วมันจะติด
อืม
ไอ้เนื้ออ่อนพวกนี้อันนี้มันก็อ่อนมันก็พอใช้ได้เลย
เออ
นี่จะ
อืมเออ โอ้ยลงง่ายดีเนาะมันสิง่ายกัน
ท่านโฮงรอเขาเขาเขาอยู่ท่าลีน
โอ้ คันทาคันทาดินใช่นี่มันบ่มันบ่ติดเนาะ
เอามันกระดำเห็นเสานี่
น่
โอ้หัวหน้าเพิ่นนี่มีบอลออกสินค้าเนี่ยผมเมาเลย กรรมกรที่กี่บุเก็บดินเลยนะมันเด็กนี่
มีแต่กรรมกรมีมีแต่กรรมกรผู้หญิงน่ะ
อ่ะ
ลูกน่ะลูกแล้วเองล่ะวะ
ลูกมันเอง
ลูกได้ก็เก่งดีนะลูกอะ
ลูกบุเก่งกับพวกถึงพ่อให้เลยนี่ด่าเลยนี่ จะไปละเหือนมากันเวลามีเวียกมีหยังป๊าบผมเมา
แข็งเรียบร้อยเนาะเนาะ แน่นหนา โอ้
ห้องเพลงก็เป็นเนาะ
ไม่ช่างมาแล้วขาดอีก ขาดอีกผู้นึงบัดนี้เนาะ
ช่องเนาะ
เฮ้ยมาเด้อทางไง
ใช่ผมมา ผมเรียก
ลูกชายเมื่อยละ ให้พ่อมาบัดนี้ อืม โอ้
เอาว่ายาสูบนี่ลุง ว้า
หยัง
นี่นี่เลยแต่ยาสูบอะไรคืนนี้เลย
ฮะ
ยานี่นี่เลยคืนนี้เลย
แล้วยานะนวานตะวานนี่บ่
ลืมหดทงกระแจเขาครับลืมหดทงแมท
คือจะเอาเมียนจะเอาเมียนรถยาสูบเนาะ แล้วสูบอยู่หันน่ะก็ป้านั้นนะ
ป้าเลยมันเลยเนาะ
ของหมู่สูบหลายคน
<laughs>
ให้เขาเลิกแล้วก็ไผที่อยู่ชู เอาสูบแล้วก็อย่างแล้ว
อย่าลืมเองอ่ะแล้วก็เลยเว้าไว้แบบนี้หัน
บ่ได้บ่ได้ชนได้จุ่มเฮาแล้วนะป้าใช้อยู่หันละ
เมื่อชนนั้นป้าใช่อยู่หันเลย
โอ้ยชอได้เนี่ยครับ
อ่า
ในนั้นเลย
มันบ่ได้ถือไปได้ดอก
เออบ่มีบ่มีไผเอาหรอกอยู่นี่ไงกะ
ก็ คือว่าป้านั่นนี่นะ เหยียบในเจ็บเติบได้ตะบูนั่นแหละ
โอ้บ่ได้เจ็บแล้วโชว์ย้อนได้นี่
ยันว่า
มาครบ
ตัวนี้แล้วแล้วได้เทตัวนี้ไว้แล้ว
ครบตาบัดนี้เนาะพี่เนาะ
มันจะชอบมันจังบ่ได้ คอดสีผมมีบ่ลูก
ใช่ใช่ค้อนตีบ่
เออมันจะลองของคน
ตีนยันออกเลย
อ่า
<laughs> มาลองก็ได้ลองลองใช้เด็กตะปู ช็อตพุดได้จ้ะ
แต่ข้อนนำใช่ๆพวกที่ออกจุกคักแท้
อ่า เรียบร้อย
เหลืองอันนี้
บอลี่ไปเมื่อคืนนี่เห็นทุกคนทีมงานอยู่นี่ละพอกินข้าวแล้ว
เลย เลย
เมื่อวะเพิ่นบ่ทันได้เมื่อเห็นกินยังบ่แล้ว
เข้าแต่เบาดีบ่
งาน จุ่มจุ่มก่อน
ทางอาจารย์เพิ่นเดินทางไกล มันได้บ่ได้เข้า
บอลี่นี่อยู่ในวันแคมป์เชโนนี่เหรอวะ
บ่อยู่บ้านโคกเลยละอยู่บ้านโคกใหญ่
ผักเชโนไปเนาะ
แม่นทางแบ่บ้านพีนเหนือนั่นเด้ เบา บ่าวยาวอยู่ไอ้หม่องไอ้สนาม สนามชัยแถวสนามชัยนี่ เพิ่นมาเอาเมียอยู่พี่เด้ แบกไปเฮ็ดหยังนะ
ลักหัวชนยาได้
นักขัวชวนยา โอ้ยสบายเนาะแบบบ่ได้ชื่อปลูกสูบเองเนาะ
ปลูกเองรถชื่อให้หมดมาไว้
เนาะ
แล้วก็ไป
หน่อย
ซื้อบ่บ่บ่ไหวเมื่อยไปซื้อบ่เรื่องว่าบ่มีเงินซื้อ เอ่อบ่ไหวนำไปซื้อเนาะ
ขี้ข้านไปชื่อแล้ววะ มันก็ประหยัดไปอีกกันเนาะ
หักวัดช่องหลังว่าฉันครับ บ่ได้เดี๋ยวคนเสียงมันบ่ได้
แล้ว ที่เรียบร้อยพี่น้องเลย คาน บน
ทีนี้เขาบ่ได้หลังคาเห็นหลังคาแล้ว หลังคาคงเหล็ก ยังตกบ่ตกลงนะเดี๋ยวนี้หมดที่แล้วเอาดินเข้าเลยเทคาดลงทับแล้วแล้วก็ยานะ หมดเอื้อนตัวนี้ต่อทำไม เป็นกินเป็นกินเนาะ แค่ละแค่ละ แค่
เจ้ายันแหละอีกแล้ว โยกยันแหละนี่ แต่แต่งานวันนี้
นั่นแหละ
ได้เดินห้าคอยยังไม่ยัน
บอกว่าแว่เมื่อวานนี่บ่ได้ใช้คนหมวก
ยันจะเป็นไข้
มื้อนี้ได้ว่าหัวหน้าเพิ่นจะเอาขึ้นมาให้
<laughs>
ก็ยันจะเป็นไข้
เลย
โอ้ย
วันนั้นแดดแต่วันนี้ก็ ก็บ่คิดยันจะพี่ ยันจะเป็นไข้
แกะแบบนี้ออกแล้วก็เจาะมองนั่นแล้วก็เทมองนั่นแล้วก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ทางพ่อช่างเพิ่นก็สิไปเททางเฮือนสาวน้ำพลต่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไลสิได้ขอจบคลิป ไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใน คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวไลขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสุขคน เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวไล ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดี